จริงๆพี่เบิ้มตอนโตกับตอนเด็ก หน้าตาก็ยังละไม้คล้ายกันอยู่ แต่ว่า หญิงไม่มั่นใจว่าพี่เบิ้มมันจะจำหญิงน้อยได้หรือเปล่า ดูท่าทางหญิงเล็กก็มองแต่พี่เบิ้ม
อยู่นี่เอง
ไม่รู้ว่าพี่เบิ้มมันชอบหญิงเล็กหรือเปล่า
หญิงน้อย กะแล้วว่าอยู่ต้องต้องอยู่ที่นี่
อ้าว พี่เบิ้ม
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
จำฉันได้ด้วยเหรอ
จำได้สิ
ฉันชื่อว่าอะไร
หญิงน้อย
น่ารัก
สวยเหมือนเดิม
อืม ปากหวาน
ช่างสวยเพลิดพริ้ง กว่าหญิงใด ในลา ดังนางฟ้า จุติลงมาหรือไร
ปากหวานจริงหนอ ปันคำป่อยอยกใหญ่
เคยชิมหรือไง
อารมณ์คมคาย คงเชื่อไม่ได้ พี่จ๋า
ใช่พี่เจ้าชู้ไม่เชื่อไปดู
เจ้าเบิ้มคุยกับหญิงน้อยอยู่หญิงเล็กมาเห็นเข้าพอดี
ก็ได้ พี่ไม่มีใคร พูดออกจากใจการดา
ความรู้สึกที่ชอบเจ้าเบิ้มนั้น หายไปทันที
จะเชื่อได้หรือ
ว่าเองผิดหวัง
ที่จะยึดถือดังว่า จริงจัง ว่าจา งั้นจงสัญญา ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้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  โอ้โอ้ เชื่อนะแก้วตาที่จะรักษาคำมัน
เมื่อใจเพลียหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้น ขอรับประกันด้วย ใจ
รักจริง นะพี่ รับรางวัล กินฟรีแล้วพี่ ก็หนีน้องไป
เชื่อเถิดจอมขวัญ พี่ไม่มีวันรักใคร ฟ้าดินสลาย ตัวตายไม่คลาย รักเธอ
ขอบคุณพี่ไหนนะคะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นทีนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณพี่ไหนนะ
ขอบคุณนะครับแม่ครับ
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้พระเอกและนางเอกนะครับ สุดที่รัก และน้องปุยครับ
ขอเรียกที่รักได้ไหม
มาเรียกแบบนี้ได้ยังไง
ก็หญิงน้อยมาดูห่างเหินไป
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่จะมาเรียก
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เชื่อนะแก้วตาที่จะรักษาคำมัน
เมื่อใจเพลียหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้น ขอรับประกันด้วย ใจ
รักจริง นะพี่ อย่าคิดกินฟรี แล้วพี่ก็หนีน้องไป
อย่างเธอจอมขวัญ หนูไม่มีวันรักใคร ฟ้าดิน สลาย
ตัวตาย
ตัว ตาย ไม่คลาย
ไม่คลาย รักเธอ
รักเธอ
ทั้งสองเคยเป็นเพื่อนเล่นกันและนานๆมาเจอกันทีจากการเป็นเพื่อนกลายเป็นความรัก
พอแล้ว พี่เบิ้มอ่ะชอบแย่ฉันอยู่เรื่อยเลย
หา ไม่ได้แย่สักหน่อยก็พูดจริง
อันนี้ดีกว่าไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะ
จ้ะ ย้อนวัยตอนสมัยเราเป็นเด็กไป
จ้ะพี่
พี่จะพาเที่ยว
เจ้าเบิ่มพาองค์หญิงเที่ยวเพราะอยู่แต่ตำหนัก นี่คือความรักที่ทั้งสองมีต่อกันด้วยใจ
ขอโทษนะครับ คุณจะเดินไปไหนเหรอครับ
กำลังเดินไปข้างหน้าค่ะ
แล้วครับ
คะ
เห็นคุณเอามือไว้ผมจะเกิดเกิดครับ
พูดที่อะไรคะเนี่ย
ผมรู้สึก
รู้สึกไงคะ
ชอบคุณตั้งแต่วันที่เห็นคุณ
โอ้โอ้โอ้
วันแรกที่ผมไปที่วัด ตั้งใจจะไปตามร้าน ไม่คิดเลย ไม่คิด ไม่คิดจะพูดเฮี้ยอะไรเลยเหรอ ว้าอะไรของมึงเนี่ย
เขิน
พูดอะไรบ้างสิ
ก็เขิน
นุ่นมีพวกมึงมาดูด้วยวูบวูบวูบอยู่นู่น ใส่เสื้อเขียวเนี่ยเห็นไหม
ไหนเอ้า
นั่นไงกูไม่เคยเห็นเนี่ยกระเทยภูทรดูเลยนะ
อ๋อ ทำไม
แก่กับพ่อมึงอีกนะ
เธอรุ่นสงครามโลก
กระเทยรุ่นไหนนะ
สงครามโลก
ชอบจริงๆถามจริงๆเถอะครับ
จริงไง ทำไมคะ
มีผัวหรือยัง
บ้ามาถามก็ทันหันอย่างนี้ใครจะไปนับทัน
อ่ะไอ้เหี้ยไม่ตอบมีไม่มีก็ไม่พูดแต่ผมไม่นับทัน ผมชอบคุณจริงๆ อยากจะรักคุณ
จริงเหรอ
อยากได้คุณไป
ไปเป็นเมีย
เป็นแม่ผม ผมขาดแม่ แม่ผมตายอะไรเป็นอะไรเนี่ยไหวไหมน่ะ
แต่เขาถูกใจอัน
เดี๋ยวจะช็อกตายซะก่อนนะ
เออเอาไปเอากีไปเฮอะบ้านปลายเขาแล้ว
ใส่ฟันปลอมแล้วกูเห็นกรี๊ดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาก็รู้ทัน
โอ้โห
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจ อยากให้เราสมปอง
ดูสิทำใจเป็นกอง
อะไรวะ
แน่ ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
มึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปชักว่าวของกูก็ได้
เสียดายของ บ้าเหรอ
ไม่เอาเพลงนี้ดีกว่า
ใจร้อนจังเลย
เอาเป็นแบบเป็นเพลงแขกพระตะ
เอาเพลงอะไร
เออเป็นเพลงพระตะ เป็น เป็นสันนิบาตลูกหมาอะไรมึงอะ
นก
ฮะ
นก
นกเหี้ยจะมาดำขนาดนี้
นกอีกาไง
อ๋อเขาเรียกอีกาไม่ใช่นก
ต่อปากต่อคำอีสัตว์ สลัดสลัด
ตลาดเออตลาด
อ่ะ
อยากเป็นเพลงอินเดียเป็นลูกคู่พี่หน่อยได้ไหม
ได้
ฮ่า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 แบบนี้ได้ไหม
เอาได้เอง
ไหนไหนลองทำแบบนี้นะ
เออ เอาได้เอง
โอเค
เออ
มนเสียงเฮ้ยเหี้ย โอ้โหอุตส่าห์มานิ่มๆแต่แรกมาโวกเวกโวยวายอะไรให้มันซอฟๆกับพี่หน่อย
เออมันตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกแต่
นานๆจะมีคน
มนสิมนมนสิมนสิมนโมพี่เนี่ยมนเสียง มนเสียง ไปไปไปมนเสียงไปไปมนเสียงไปเออนั่นแหละ มน โอ้ยเหี้ยโอ้โหเลาะดังเว้ย มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดนาทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ใจ สัตว์ขึ้นตาว่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ปะ
ใช่
ห้องน้ำเหม็น ตรงนี้ว่ะลมมันมาทางนี้
อ๋อ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพ้อหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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 
ใจ
ฮะฮะเอาดิลองสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร้องเดี๋ยวพี่พี่มาแป๊บ
ลองสิ ไปไหนอ่ะ ทำไรน่ะ
หนูร้องในถุงเลยนะ ร้องในถุง
จ้ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพื่อหวงหาทุกเวลาทุกนาที มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพ้อหวงหาทุกเวลาทุกนาที มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี ดังเหมือนมีหยาดนาทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ใจซื่อ
ไอ้เหี้ย ไอ้ผายถุงเปื้อนขี้
ไม่มีอะไร
ฮะ
พี่ไม่กล้าบอก
ทำไมอ่ะ
มึงเหม็นยันข้างในอ่ะ ไปกับพี่นะจ๊ะ
ไปไหนอ่ะ
พี่จะพาเธอไป
ไม่เอาไม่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 
พี่จะพาเธอ ไปแยกย้ายกับกูซะมึงเอาไป ไปกับพี่
ไปไหน
พี่จะพาเธอไป ในที่ที่เหี้ย ไป
ไปไหนอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่ไปลอยน้ำก่อน เอามันไปลอยน้ำ เอามันไปโยนทิ้งน้ำ
เนี่ย
ไปกับพี่ก่อน
ทำเป็นพวกจับงูเลยนะมึง
เดินเดินนำพี่ไปเดินนำพี่ไป
วาระธรรมทั้งสองนั้นเข้าใจกัน